มาโอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Dayzxc กันนี้เรามากับ Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Build a Rocket vs Mark Rober ซึ่งเออ map นี้นะครับ มันเป็น map ที่สร้างโดย Crunch Lab เว้ย ซึ่งใครยังไม่รู้นะครับ Crunch Lab มันเหมือนเป็นเออสตูดิโอถ่ายทำของช่อง YouTube หนึ่งที่ชื่อว่า Mark Rober ซึ่งช่องพี่แกมีภาษาไทยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปดูด้วยนะ เพราะว่าแม่งค่อนข้างเอาตรงนะค่อนข้างสนุกพอสมควรแล้วใครชอบแนววิศวะเนี่ยเออห้ามพลาดนะมันเขาทำแนวประมาณนั้นโอเคไปนะครับ ซึ่ง map นี้ก็จะตามชื่อเลยครับ คือทำการ build a rocket เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ไปสำรวจดาวต่างๆ ก็ไปไปเล่นกันเลยนะครับผม มาโอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะ ซึ่งไป อ่าคุยกันเลย
Welcome to Crunch Labs.
อ่าวิธีเข้าสู่วัน
I'm Mark Rober, and today I'm joined by my all-squirrel crew, Rick, Marty, Frank, and Fat Gus.
วันนี้มาร์คโรเบอร์ แล้วก็ เอ อสำหรับทุกกระรอก ใช่ไหม อ่า เฟกัสอ่า
And for today's video, we've got a mega experiment that incorporates some really juicy physics
อืม เกี่ยวกับอ๋อเกี่ยวกับ
as we build
จูเอ่อฟิสิกส์แล้วก็จะทำการสร้างจรวดอ่ะ
actual rockets. What happened to the signal?
เกิดอะไรกับสัญญาณนะ
Newsflash, Rover.
เอ
You and your fell friends are off the air and off the planet.
อ ต้องออกจาก
Of course, Fat Tail.
เอาเรานี่นายพูดถึงเรื่อง อะไรเนี่ย
What are you even talking about?
Oh, where are my manners?
ให้ให้ฉันเปิดประตูดิแล้ว
Let me open the door so you can see.
แล้วคุณจะเห็นมัน โอ้ฮะ
Can't destroy Crunch Labs that easily, Fat Tail.
อ่าคุณ น่ะสามารถ ทำการ
Oh, your problems are just beginning, Crunch Bunch.
เอ่อ
Bring back my friends, Fat Tail.
If you want them back, NASA boy, build your own little rocket ship and come get them.
เอาเพื่อนฉันกลับมาแล้วโอเคถ้าคุณอยาก ได้กลับมา นะเออนะพวก นาซา บอยเอ่อ ต้อง ต้องสร้าง
<laughs>
จรวดของคุณนะอ้าวโอเคไปโอเค finish โอเคมากูยังเป็นระดับ noob อยู่เลยโอเคไป continue กันโอ้ยังไงอุปกรณ์โอเคไปอย่างนั้นก็ first อ่ากดไปที่ build เดี๋ยวผมขอลดเสียงเกมลงก่อนนะ เสียงค่อนข้างดังโดยเฉพาะเรื่องเพลงอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อผู้เล่นคนอื่น fast travel ไปที่อื่นได้ Crunch Lab Rocket ไปอ่าโอเคโอเคไป อย่างแรกให้เราทำการเอ่อสร้างอันนี้ใช่ไหมโอเคอ่า great เอ่อตอนนี้ต้องการเฟืองอ่าเฟืองที่ไหนวะอ๋อนี่ไงนี่ไงอ๋อโอเคคือกูอยากรู้ว่าไว้ไหนอ่าถังน้ำมันเหรอเอ๊ะเออไว้ตรงกลางนี่แหละเอาไม่ได้อ้าวไงดีเนี่ยอ่าฮะจากนั้นก็กดอะไรกด E เหรอผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะเนี่ยอ่านี่ไงได้แล้วโอเคจากนั้นเราก็ไปที่ปีกอ่าโอเคคือมันต้องแบบแบบไว้ส่วนท้ายของมันน่ะนั่นแหละเพื่อเป็นเชื้อเพลิงนะครับไปต่อไปเป็นปีกเออเอาไว้ตรงนี้ดิเออโอเคจากนั้นก็ทำการกลับฮึบอ้าวเอออันนี้ผิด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 เออไอ้ที่ถูกไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวทีเออแล้วก็กด R ไปโอเค ปึ๊บอ่าจากนั้นเราก็เอาอะไรเนี่ยเครื่องยนต์ใช่ไหมน่าจะใช่น่าจะใช่แหละโอเคเครื่องยนต์เสร็จปุ๊บก็เก้าอี้อ่ะไหนเก้าอี้ไหนเก้าอี้ gaming โอเคจากนั้นก็ไปนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วจากนั้นทำการกดปุ่มปล่อยเลยโอเค launch ว้าวโอเคหลีกเลี่ยงพวกเออเศษหินอุกกาบาตนั้นก็ไปที่ดวงจันทร์กันโอ้โอเคโอเคกด W กด W เพื่อขึ้นนะเพื่อกดบังคับให้มันขึ้นส่วนกด S เพื่อให้มันเออเจ๋ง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 ดีเกมใช้ได้เลยโอเคเขาไม่ได้จ่ายผมเพื่อให้มาพูดอย่างนี้นะครับแต่ว่าเฮ้ยชนจะชนแต่ว่าเกมเขาดีจริงอ่ะผมจะเป็นแฟนกับพี่แกด้วยฮะคุณอยากจะลงจอดบนดวงจันทร์ไหมแน่นอนครับลงจอดอยู่แล้วมีไงแรงสองแล้วโอเคคันช์แลบบ็อกอ่ะเปิดเลยดูดิจะได้อะไรฮู้นี่มันอะไรเนี่ยดีไซน์ลันช์ก็คืออ่ะเก็บไว้ก่อน Return Home คือเรามีฐานทัพที่ดวงจันทร์หรือยังไงโอเคคุณทำการสร้างอ่ะเฮ้ยคุณทำมันได้นะโอเคอย่างแรกเอ่อ you backpack ใช่ไหม get you backpack อ่ะจากนั้นก็ไปที่หินดวงจันทร์โอเคจากนั้นแล้วไงต่อโอเคเจ๋งเอ่อเยี่ยมจากนั้นก็ทำการเอ่อไปที่คันช์แลบคันช์แลบโอเคไป home มาเราถึงคันช์แลบแล้วนะจากนั้นเอาไงต่อโอเคคุณ have enough อ่าเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ sell นี่เหรอเอายังไงโอเคทำการขายอ่าได้ทั้งหมดมาห้าบาทนะห้าเหรียญเนี่ยผมว่าเราจะต้องแบบทำเองหมดแล้วนะครับคราวนี้โอเคไปเอาไงดีต่อตอนนี้อืมไปกลับไปที่บ้านครับกลับไปที่บ้านโอเคไปเราจะสร้างยานที่เจ๋งที่สุดเว้ยเนี่ยอันนี้เป็นยานแบบต้นฉบับไว้ฉะนั้นเนี่ยนะครับเรามีอุปกรณ์หลายๆอย่างซึ่งมันจะได้ปลดล็อกตามแรงนะเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวอันนี้คืออะไรวะคืออะไรเป็นที่จิบจิบแก้วชิวๆเหรอโอเคมีไม้ด้วยอ่าโอเคโอ้เลเวลสามไม่มีไม่มีไม่มีกล่องโอ้กูก็ไม่มีเหมือนกันวะโอเคเอาไงต่อดีผมต้องไปทำการขุดหินดวงจันทร์ไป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  launch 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 ไปเอ้ยคุณสามารถคุณสามารถใช้เออคัชแบบเหรียญคัชแบบที่จะซื้อเออส่วนต่างๆของไอส่วนต่างๆของยานอวกาศให้ดีขึ้นอ่าโอเคโอเคครับผม มา โอเค ตอนนี้เราถึงดวงจันทร์แล้วนะ ฉะนั้นเราก็ไปทำการขุดหินกันเลย ไป ขุดกันยาวๆกับข่าวนี้
One hour later.
ไปตรงนี้ นี่คืออะไรอ่ะ เอ่อ โอ้ ที่ทำ ที่ซื้อที่ซื้อที่ขุด pickaxe โอเค เบ wood basic อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ทองแดงใช่ไหม แล้วก็อันนี้เป็นเหล็ก อันนี้เป็นทอง อันนี้เป็น blue อันนี้มันมันคืออะไรผมไม่แน่ใจนะ เออ green โอเคนะ มันน่าจะมีหลายอันเลยสำหรับการขุด แต่ว่าผมไม่ใช่สายแบบเน้นฟาร์มครับ ผมเป็นสายเน้นสำรวจด้วย โอเค ไป return to home ไปที่ Crunch Lab เหมือนเดิม ดูดิเราจะได้กี่บาท โอ้ ได้เกือบสองร้อย โอเค อันนี้คืออะไร Ship Parts ส่วนต่างๆส่วนต่างๆของยานเหรอ โอเคไป สอง อ่ะ ผมซื้อมาสองอันแล้วกันนะครับ ส่วนมีอะไรอีกไหม พวกเครื่องยนต์พวกอื่นๆ ไม่น่าจะมี โอเค ซื้อกล่องพวกนี้มาสักอันนึงแล้วกัน โอเค ไปครับเราไปประกอบยานต่อ โอเคมาคราวนี้ผมจะไม่เสริมอะไรมากนะ เพียงแค่ผมจะเสริมให้มัน เนี่ยดู ดูให้มันดีขึ้นหน่อยนะ <laughs> ประมาณนี้แหละเนี่ย แล้วผมจะเสริมให้มันดูแบบว่าใหญ่ขึ้นหน่อยนะ เพื่อจะได้แบบขับให้มันสะดวกนะ โอเคไป จากนั้นเดี๋ยวอันนี้ไปคอนสแนปใช่ไหมน่าจะใช่ โอเคไปเราไปหาสำรวจกันดีกว่า เอ เอฟ เค นี่คืออะไรวะ อ่า เอ เอฟ เค โหมดจะทำเอ่อเรือสำหรับทุกๆสิบห้านาทีเพื่อ โอเค ไปไปกันนะครับผมอยากรู้ถ้าสมมติว่าผมไปที่โลกมันจะเป็นไรไหมอะไรมีขอบมีขอบกันบังมีมีบาเรียกันบัง เออโอเค โอเคนะครับ คราวนี้เนี่ยผมจะขอทำการไปสำรวจนอกเหนือจากนี้นะ คือดวงจันทร์ก็ได้แหละนะครับ แต่ผมขอทำการไปสำรวจนอกเหนือจากนี้ก่อนหน่อยด้วยกันนะ เพราะว่าเออค่อนข้างที่จะอยากผมค่อนข้างชอบสำรวจนะจ๊ะโอเค จากนั้นก็มีความอะไรเนี่ย โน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  จากนั้นก็ขอให้สนุกแล้วก็ถึงอาเจอกันใหม่นะ โอเค ครับผมคุณ markrober เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเอาน้ำมันหมด น่าไม่เอากูตายเลย โอเค โอเค คือมันต้องมีน้ำมันด้วย เออ กูลืมพอดีเลย โอเค เอาไงต่อดีคราวนี้ คือกูต้องกลับไปขุดอีกใช่ไหม ก็ใช่ น่าจะใช่อย่างนั้นแหละ ไป ไปกัน มุ่งมาสังเกตเว้ย อันนี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นสิ่งที่เราต้องไปเว้ย อันนี้มีโลกอ่ะ โลกกับทางสแลบแล้วก็มีดวงจันทร์แล้วก็ดาวอังคารส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกเอออะไรเนี่ยดาวต่างๆมันมีอะไรเค้กอุ้ยอุ้ยเชี่ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเดี๋ยวนะผมต้องรีบผมผมต้องไอ้เนี่ยผมต้องขับดีๆแล้วมัวแต่พูดอย่างเดียวกูน้ำมันจะหมดแล้วเนี่ยโอเคไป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 ดวงจันทร์ดวงจันทร์เลย unlock โอเคแรงสามแล้วไปครับจากนั้นก็ speedrun ขุดรัวๆกูจะขุดที่หมดดาวโอเคมานี่ผมเก็บจนครบเลยโอเคไปกลับไปที่คันช์แลบเหมือนเดิมปฏิขายเลยโอ้ก็โอเคได้ราคาดีอยู่มาจากนั้นเราก็โอ้เอ้ยกูปลดล็อกไม้เหรอเฮ้ยดีดีไปไปกลับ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 ไปที่เดิมกลับไปที่เดิมนะครับแบบคันช์แลบกูนี่ใช่ไหมอันนี้แม่งของคนอื่นแล้วของกูอยู่ไหนเออโอเคครับไป return แบบง่ายๆเลยเออลืมไปผมนี่อู้ว่าอยู่ทำไมคนอื่นไม่สร้างได้เร็วโอเคไปไปรับรับของครับรับของตึงๆอุ้ยเงินดีๆโอเคไปโอ้คือมันจะเพิ่มขึ้นทุกๆแบบหน่วยยี่สิบห้าใช่ไหมนั่นไงกูได้พันหนึ่งเลยโอเครวยแล้วกูคราวนี้ไปกลับไปซื้อของกลับไปซื้อของ go to Crunch Lab Crunch Lab อยู่ไหนวะไหนวะเออนั่นใช่ไหมโอเคไปไปกันเลยปึ๊บนี่ไงตรงศูนย์กลางเลยโอเคเราจะทำการซื้ออะไรดีนี่เอ๊ะเดี๋ยวขอสำรวจดู Crunch Lab ก่อนที่มีอะไรบ้างว้าวเสียงอะไรอ่ะอ่าแล้วก็ open นี่มันห้องขี้โอเคนี่มันอะไรเนี่ยโอ้ห้องลับนี่หว่า what what the อ๋อโอเคโอเคอันนี้มันเหมือนเป็นตัวโหนออกมาใช่ไหมคือตัวแบบสมมติอ่ะคนใครที่ยังไม่เคยดู markrober นะครับคือมันจะเป็นแบบว่าที่ที่แบบว่าอ่ะสมมติคุณขึ้นไปอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วคุณอยากลงมาแบบคล้ายๆกับเออนักดับเพลิงอ่ะเออนั่นแหละคุณก็ทำการนะมันจะเหมือนมีสายอะไรให้ดึงแล้วคุณก็ลงมาแบบง่ายๆเลยไม่ต้องเจ็บแขนไม่ต้องเจ็บมืออะไรเว้ยโอเคไปเราทำการซื้ออะไรดีเอาไม้อันนึงอ่ะสองอะไรนะครับเงินกูเยอะส่วนเชื้อเพลิงเนี่ยไอ้พวกเชื้อเพลิงเนี่ย small battery แบตเตอรี่เหรอเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนมันมีอะไรให้ผมซื้อบ้างอันนี้เป็นพวกเครื่องยนต์เนาะโอเคเครื่องยนต์เนี่ยผมผมทำการซื้อสี่ร้อยเลยอ่ะ you have เดี๋ยวกูต้องมีไม้หนึ่งร้อยอันเลยเนี่ย โอเคไม่เป็นไรนะ ผมทำการเอ่อซื้ออันนี้ก็ได้เนี่ย small battery เนี่ย อ่ะ ซื้อสัก สองอันเลย โอเคนะ เพราะผมจะได้มีเชื้อเพลิงขับไปที่อื่นเว้ย อ่าฮะแล้วจากนั้น โอเค ดูดิผมมีอะไรบ้าง ตอนนี้พวกเชื้อเพลิงก็มี หนึ่งอัน โอเค โอเค ถือว่าใช้ได้ครับ ถือว่าใช้ได้ ไอ้ไม้เราต้องไปซื้อพวกไม้เพิ่มเออ มาสัก สี่ร้อยก็กำลังดี โอเค จุดประสงค์ของ ครั้งนี้นะ ผมมีเป้าหมายก็คือต้องไปถึงดาวอังคารได้ได้เว้ย คือไม่รู้ใช่ไหมแต่กูเดาว่าน่าจะใช่แหละดาวอังคาร โอเค จากนั้นเนี่ยผมจะขอทำการเอ่อ delete พวกนี้ทิ้งนะ แล้วผมจะทำการต่อเติมเพิ่มเว้ย เพื่อให้มันยิ่งใหญ่ขึ้น โอเคแปดชิ้นนี้เราต้องทำให้มันมีความหมายเว้ย เปิดมากูก็ทำห่วยแล้ว เดี๋ยวผมขอทำการสร้างด้วยสมองวิศวกรรมสุด กระจอกของผมดีกว่า แล้วกูติดปีกพิสดารจังวะ <laughs> อ่ะ เอาก็เอาอ่ะ โอเคหวังว่ามันจะได้ล่ะ โอเค โอ้กูว่าไม่น่าได้ สรุปนะครับผมลืมติด ไอ้พ่นเว้ยโอ้กูก็เอาซะลืมเลยโอเค ไปนะพร้อมแล้วสามสองหนึ่งในปีอย่างนี้แหละเนี่ย ไม่เท่ากันช่างหัวมันครับ โอเค พลังงานเราหมดเร็วโอ้แต่แต่แต่มันขับเร็วมันขับเร็วขับค่อนข้างเร็วแล้วเราต้องรีบไปให้ถึงนะครับ อุ้ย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 ชนนั่นไงกูว่าแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยชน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 โอ้ยเกือบเกือบ คุณอยากจะไปดวงจันทร์ไหมไม่ครับ ผมไม่อยากไปดวงจันทร์ ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออมันเป็นเป็นรูเป็นมันเป็นรูช่องว่างมันเป็นรูช่องว่างไอ้มันเออสนุกสนุกดีมันระทึกชิบหายเลย โอเค ไปเราถึงดาวอังคารแล้ว แต่เชื้อเพลิงไม่เยอะจริงๆนี่แหละนะครับคุ้มแล้วที่กูซื้อถ่านมาสองก้อนเนี่ย ไงดาวอังคาร ไปเลย เคแล้วดาวอังคารมีหินให้เราโอ้ขุดเยอะ โคตรโคตร แล้วผมไปส่วนอื่นของดาวอังคารเลยไม่น่าจะได้นะ โอเคแล้วก็พวก pickaxe เออผมต้องการซื้อ pickaxe ใหม่ว่ะ มาพวก เอาอันไหนดี wood basic หรือ โอ้โหก็แพงนะแต่อะเอาผมผมเอาผมเอาเพื่อความคุ้มอ่ะ ดูดิว่ามันจะได้เท่าไหร่แล้วจะได้เงินกลับมาเยอะไหม
Two thousand years later.
มาโอเค inventory full แล้วไปเรากลับไปที่ Crunch Lab เลยแล้วก็ไปทำการขายได้เลยอุ้ย นี่มันกำไรดีๆเลยแล้วเคส่วนชิ้นส่วนผมขอเอาเป็นพวก เออนี่ก็ อ่ะสองอันนะครับสองอัน ร้อยยี่สิบบาทแล้วก็พวกไม้ผมขอเป็นสี่ร้อย แล้วก็พวกเดดอันนี้อ๋อคุณนึกว่าเป็นอะไร โอเค มาซื้อสัก อ่ะ สักแปดอันนะครับ แล้วผมจะมาประกอบยานเพิ่มไป แล้วก็จะทำการปรับปรุงให้มันแบบดีขึ้นเนี่ย ยานเวอร์ชันอัปเกรดนะครับ เอ่อ หนึ่งจุดสามนะ หนึ่งจุดสาม โอเค มานี่ ผมทำการทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะสังเกตว่ามีการ เอ่อ สร้างให้มันมีที่คุ้มกะลาหัวกูมากขึ้นนะครับ แล้วก็เนี่ยให้มันดูแบบดีเหมือนเรือ คล้ายๆกับเรือที่มันจะแบบมีที่ต่อเนี่ย ถึงแม้จะไม่ช่วยเหี้ยอะไรก็เถอะนะครับ ไป โอเคนะครับ ผมทำการปิดคลิปดีกว่า เพราะตอนนี้มันตีหนึ่งแล้วนะ กูอัดมาแต่ คือผมอัดนานแหละ แต่ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่า เออจะว่าไงดีที่กูแบบไปขุดแร่เออมันจะนานตรงนั้นอยู่นะ โอเค ปิดคลิปดีกว่านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้คลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย see ya เจอกันคลิปใหม่ครับผม แบบแบบนี้ดีนะครับ แนะนำแนะนำ